รีวิวหน่อยครับ
อ้ออ้ออ้อ
ใครเหยียบตีนครับ
ร้อนครับ
โอเคนะครับนี่ครับไหนดูบรรยากาศ สวัสดีครับวันนี้ผม ต้นทางนะครับแล้วก็ P Independent นะครับแล้วก็ พี่เอฝาล้นนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาทำภารกิจนะครับ มา ได้ใช้ชีวิตรอดนะครับเข้ามากลาง เต็นท์ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ในเขตภาคตะวันตกนะครับ เดี๋ยวจะ รวบรวมบรรยากาศครับนะสวัสดีนะครับพี่เอครับ เอฝาล้นครับนี่เอฝาล้นนะครับนี่พีพีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Independent ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพาไปดู แหล่งน้ำนะครับ ทางที่ ไปดูแหล่งน้ำนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับการ มาแคมปิ้งนะครับ โอเคนะครับน้ำยังมีอยู่ เยอะเยอะเลยครับใช้ได้เลย นะครับ นี่ครับ น้ำยัง มีให้ใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับเป็นบ่อใหญ่เลยนะครับ และใสเลยครับนี่ครับ นี่นะครับน้ำก็ยัง มีไหลอยู่นะครับ แต่ว่าไหลไปได้สักพักก็คงซึมไปใน ร่องหินนะครับ แต่ก็ยังพอมีให้ใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ ผูกเปนอนนะครับ ยัง ไม่หลับนะครับเพิ่งจะผูกนะครับ ดูเปลี่ยนจากมุมกล้องหลังเป็นกล้องหน้ามั้งครับ นี่นะครับน้ำ ขึ้นมาผูกเป็นเหมือนผาครับเหมือน เป็นผานะครับสูงชันหน่อย นะครับนี่ครับ โอเคครับ ครับตอนนี้นะครับ มีลมมานะครับ ดูธงนะครับธงแก๊งเรานะครับ Independent นะครับ Adventure 2010 นะครับ นี่นะครับ นี่ก็สมาชิกชาวแก๊งนะครับ เอาละครับตอนนี้ทำอะไรกันครับสมาชิกครับ รายงานตัวหน่อย โอ้โหรีบหยิบแว่นดำเลยนะครับ เรารีเจนซี่หมดทำไงครับ รีเจนสู้แล้วกันรีเจนสู้แล้วกันนะครับโอเค EP นี้นะครับไอนมนะครับ นมใหญ่ เอาแล้วนี่อะไรครับต้มอะไรครับเปิดฝาหม้อให้ดูหน่อยครับ โอ้โหนี่มัน
ต้มไก่สมุนไพร
ต้มไก่สมุนไพรนะครับไก่ป่าหรือเปล่า
ครับผม ไม่ใช่ครับเราเป็นคนอนุรักษ์ธรรมชาติเราจะไม่วุ่นวายกับธรรมชาติครับ
ไก่ ครับ
เราอยากกินอะไรเราเตรียมกันมาเองเราจะ
เป็นไก่ป่านะครับไก่บ้านที่มาต้มในป่านะครับ โอเคนี่ก็เรากินช้างกันด้วยนะครับ กินช้างกันนะครับช้างคู่
สังคุ
นะครับอันนี้รีเจนสู้นะครับ เราจะไม่โฆษณานะครับรีเจนสู้ ของไม่ดีนะครับอย่าเลียนแบบนะครับ
สปอนไม่เข้าเราไม่โฆษณา
อันนี้ กาแฟนะครับกาแฟของอะไรนะ กาแฟอะไรเอ่ย
กองอยู่นะ
ฟูคอฟฟี่
จบ
ก็ซื้อมามั่วนะครับเห็นมันขายอยู่ก็หยิบมาส่ง
ของดีเมืองน่าน
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีดผมอยู่ไหนครับแต่ผมจะหามีดผมก่อน ตอนนี้นะครับเห็นขวดนี้ไหมฮะ สีเขาจะเข้มๆหน่อย รีเจนสู้นะครับรีเจนสู้เอามาจากบ้านนะครับดองด้วย
ซุปเปอร์ช็อต
เถาเอ็นอ่อนแล้วก็ไม้ฝางนะครับ แล้วก็หางช้างครับ
ช้าง
ว่านหางช้าง
ลองนะ
เอานะครับเดี๋ยวพี่พีให้ลองนะใส่ไปในแก้วนะครับ test ดูครับ test ดู
ซุปเปอร์ช็อตซุปเปอร์ช็อต
ลองดูครับปึ๊กเข้าไป คือนางเอื้อก เป็นไงบ้างครับ อีกาเปล่า
อีกอะขนาด
ครับตอนนี้กำลังจะทำเนื้อแดดเดียวนะครับเป็นหมูนะครับหมูแดดเดียว
หมูได้มาจากไหนครับ
นี่นะครับ หมู
หมูป่าไหมวันนี้
ปลาหวายครับหมูปลาหวาย
ปลาไหว
ครับผม นี่ครับ
ใจเย็นนะ
เสียบนะครับเดี๋ยวจะไปตากแดดนะครับ วันนี้แดดดีนะครับ
เดี๋ยว ครับ
ได้ไหมครับมีดนำร่องไหมครับมีดอยู่ข้างๆนะครับ
จริงมันน่าจะได้นะพอดีอ่ะ เราไม้ทำไม้มาพอดี
โอ้โห ผู้มีประสบการณ์ในการช่ำชองในการ
เสียบ
เสียบ หมู
แย่แย่
เอาใหญ่หมู นี่นะครับ
ที่เห็นตอมนี่เป็นผึ้งนะครับไม่ใช่เป็นวัน
เป็นผึ้งนะครับ
เป็นผึ้งป่า
เพิ่งรู้ว่าเป็นแมงวัน
แห่
หมูนี้เราหมักอะไรมั้งครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาวางไว้ผมก็เลยไปหยิบเอา <laughs> แมงวันฮะ ผึ้งฮะผึ้งมาดูฮะมาดูใกล้ๆมันไม่ใช่แมงวันฮะผึ้ง
นี่ครับ กับผึ้งตะหนี่นะครับ
ผึ้ง ผึ้งตัวน้อยๆ
นะตัวเล็กครับ
ก็ แบ่งปันเพื่อนร่วมโลกครับ
ทิ่มมือตัวเองนะครับ
ไม่ใช่อ๋อยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนนะครับ
ครับ
ถ้าโดนเลือดจะไหลนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับจะถ่ายตอนตากอีกทีนะครับนี่เราก็นำหมูที่หมักแล้วนะครับมาตากแดดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรามีทั้งลมควันทั้งตากแดดนะครับ ชิ้น โอเคนะครับนี่ครับ หมูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึง
เอฟาลุ้น
ชาวแคมป์ยามค่ำคืนนะครับนี่
อีเดียนพีเดียน
ทักหน่อยครับพี่เอครับทักหน่อยพี่เอฝาล้นนะครับนี่พี่พีนะครับกำลังโป๊อยู่นะครับ
นี่ครับ
โปทั้งวันครับ
กำลังจะต้มผักนะครับไปกิน
ต้มผักครับ
กับเนื้อนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า มืดแล้วนะครับอันนี้ แจ่วนะครับแจ่วขมนะครับ ครับอันนี้ หมูแดดนะครับเราทำกันเองเมื่อกลางวันนะครับอันนี้ก็ทอดแล้วเปิดฝาหม้อให้หน่อยครับ
เปิดหม้อเปิดหม้อ
เดี๋ยว เปิดฝาหม้อให้หน่อยครับ อันนี้เป็น อ่อมเพี้ยนะครับ ดูครับดูยังไม่ได้ทานกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะสดยาว นะครับแล้วก็ นี่ครับต้มผักนะครับ ต้มผักกัน อันนี้หม้อข้าวเรานะครับ นี่หม้อข้าวแล้วก็อันนี้เนื้อย่างนะครับ โอ้โหยังสวยเลยครับน่าจะทานได้แล้วนะผมว่านะ สวยมากนะครับน่าจะได้พอแล้ว เดี๋ยวพี่เอจะลองชิม หมู
กับ
แดดนะครับ
อันนี้อะไรนะ
กับจิ้มแจ่วนะครับนี่ครับจิ้มแล้วครับเอาละครับ พี่เอ
รสชาติเป็นไงบอกกันมาตรง
รีวิวหน่อยครับ ขยับตีนครับ
ๆร้อนร้อน
ว่าครับ
ร้อน
โอเคนะครับนี่ครับไหนดูบรรยากาศ แสงไฟมืดๆหน่อยนะครับ
ยามค่ำคืน
มืดหน่อยครับ เงียบมากครับมีแต่เสียงเขียดนะครับ โอเคครับ นะครับเราจะปาดเนื้อจากเตาเลยนะครับ นี่ครับครีบนะครับ
ไปลองชิมกันสดๆเลยนะครับพี่น้อง
ปาดเลยครับดูครับ โอ้โหอย่างยาวนะครับ ตะแคงข้างให้ดูหน่อยครับอมชมพูหรือเปล่า
เดี๋ยว ปึ๊บ
ปั๊บปั๊บ โอ้โห เนื้อสวยมากครับเดี๋ยวลองไปชิมดูก่อนนะครับ
สวยงามครับ สวยงาม
นี่ครับเสียงเรา
โอ้แทรกมันสวยครับลายสวยครับ
โอ้โห
เนี่ยออกมา
โอ้โห พี่พีชิมก่อนสักชิ้นหนึ่งครับ
ร้อนครับ
ลองดูนะเป่าๆหน่อย
เปล่าๆหน่อยนะ
เดี๋ยวให้พี่พีชิมก่อนนะครับโดยยังไม่จิ้มอะไรนะครับ สูตรหมักจากแต้จิ๋ว
อันนี้มาสุดเด็ดเลยใช่ไหม
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
ข้ามไอ้เทือกเขาตะนาวศรีมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แอบลักลอบเข้ามาป่ะเนี่ย
ครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่พีจะลองชิมดูนะครับเดี๋ยวให้พี่พีชิม
นะครับนี่ลองดู
ดูเอ็กพี่ครับ
ยังไม่จิ้มอะไรนะครับ
ดูนะดูเนื้อสวยครับแซงมัน
โอเคนะครับนี่ครับ ครับ
กี้ผมเล่นไปเยอะนะ
เค็มกำลังดีครับ
เค็มกำลังดีโอเคครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เมื่อคืนเดี๋ยวเราจะให้เจ้าที่รอพอแล้วนะครับได้พูดว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อคืนหน้าที่รอพอเป็นไงบ้างครับ หัวเราะนะครับ ได้นอนหรือยังครับรอพอ
นอนบ้างนิดหน่อยครับ
นอนมานิดหน่อยนะได้แค่ว่าแอบ หลับเวรนี่ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับ แล้วข้าวต้มแล้วครับ เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าอากาศประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ19
19 องศา โอเคครับ
ผู้กองเห็นนี่
เอาจุนะ
อย่าเลย
ตรงนี้มัน
เฮ้ยแต่มันยังสดอยู่นะ โอเคนะพี่เนี่ย ผมไม่รู้ เนาะ แต่ยังได้อยู่ ก้อยก้อย
ก็ยังดีที่ยังมีรอยทางสำหรับ สัญจรเราครับ โอ้โหเจ้าเว้ย
ติดไม้เขาแล้ว
ระหว่างทางเราก็มีอุปสรรคเสมอเหมือนชีวิตคนนะครับ คนเรามันจะไม่มีทางที่มันช่วยลูกตลอด คนที่มีทางที่ช่วยลูกตลอดเวลาคือ คนที่ไม่เคยลำบากแล้วจะไม่รู้รสชาติของชีวิตครับ นี่ครับ นะทุกคนทุกคนทุกคนเราต้องมากันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำหลากเราจะเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าเส้นนี้มันจะนะ พี่ต้น
ครับผม
น้ำมันจะ
น้ำเต็มเลยครับ
น้ำเต็มนะ เรามาได้แค่ช่วงนี้ครับ เมื่อวานเนินนี้รถเราเข้ามาเกือบคอกรถนะ
มา หล่นหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคนไปกับพวกเราครับกับช่อง อะไรวะ
ชื่นจิตสโมสร FC อะไรนะ
ชื่นจิตสโมสรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับไอ้เจ้าของช่องมันไม่ค่อยมาครับ มันชอบทิ้งสมาชิกให้มา ตากระกำลำบากตัวมันเองมันสุขสบายอยู่ที่บ้านครับ
ครับแล้วก็ให้ทำคลิปให้ครับตัวเองไม่ทำ
ตัวเองมันไม่มาครับ
ครับ
ไอ้ความลำบากยกให้พวกเราเนาะแต่ตัวเองอยู่บ้านเฉยๆอ้างนู่นอ้างนี่ ถูไอ้
อ้วน
พอมาทีก็ เฮ้ยกูขอกินยาก่อนเว้ย
เป็นไรครับกินยาเป็นไรครับ
อะไรมั่งขึ้นโอ้นี่ครับนี่อีกหนึ่งห้วยที่เราต้องเผชิญมานะครับ ผมย้ำนะที่เราผ่านมาประมาณ3ห้วย ถ้าเป็นหน้าน้ำหลากเราเข้ามาไม่ได้ครับเราจะมาแค่ช่วงนี้ครับดูทุกคนดูครับโอ้ย สำหรับคนที่เข้ามา นี่คือภารกิจ ไปซื้อแอลกอฮอล์ครับ เราหมดครับ เราทิ้งให้ พี่พี Independent ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อยู่เฝ้า
เอาแคมป์
แคมป์เรานะครับผม แต่เราสองคนจะไปตีมอนก่อน
ตีที่ไหนครับตีด้วย
อ้าวเงียบสิ อ้าวเงียบเลยทีนี้ผมบอกตีมอนนี่เงียบเลยชิดเลย ในระหว่างทางก็จะเป็นป่าไผ่อันนี้จะเป็น ไม้ใหญ่จะไม่ค่อยมีมั้งใช่ป่ะพี่พี
ใช่
ไอพี่พีว่าพี่ต้น
แถวนี้ไม่ค่อยมีครับเป็นป่าไผ่ป่ารวก
เป็นป่าไผ่เนาะ
ครับผม
แล้วไอ้ร่องที่เราพามาเนี่ยมันเป็นร่องของอะไร
ครับ เป็นร่องน้ำครับ
ไม่ใช่ที่ว่าเขาทำทางเนี่ยเห็นไหมอันนี้อีกหนึ่งห้วยนะครับเห็นไหม
ตรงไหน
นี่เราผ่านมาอะไรสร้างเลยดิ
เนี่ยห้วยที่สี่
หกสี่ครับ โอเคครับทุกคนเราหลุดอันนี้มาแล้วเดี๋ยว เราก็เจอกันอีกทีที่ แคมป์ครับ ตอนนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคืนเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะกลับนะครับจากการแคมป์นี้เราก็ เคลียร์ของมาแล้วนะครับ จากตะกี้ที่ เคยมีเต็นท์เยอะๆนะครับแล้วก็มี tarp นะครับเราเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราจะถามความรู้สึก พี่เอสาล้นนะครับว่า แกรู้สึกไงในการมาแคมป์ครั้งนี้ครับสวัสดีครับพี่เอ สวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวหมดแก้วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยครับในการมาแคมป์ครั้งนี้ว่า มีความประทับใจอะไรหรือไม่ชอบอะไรบ้างครับ
ประทับใจอย่างเดียวครับ
เรื่อง
เมียไม่โทรตามครับ
เมียไม่โทรตามเพราะว่าอะไรครับ
เพราะตรงนี้มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ไม่มีสัญญาณนะครับโอเค
เราตัดขาดจากโลกภายนอกครับ
ครับผมแล้ว
กับหนึ่งอย่างคือ เป็นประสบการณ์ที่เราต้องเตรียมเหล้าไม้พอครับ
โอเคครับผม
เพราะ มันออกไปซื้อเหล้าไม่ได้ครับ
อ๋อทำไมครับถึงออกไปซื้อไม่ได้
มันไกลครับ
<laughs> โอเคครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบเลยครับมีอะไรไหมฮะ
ผึ้งครับ
อ๋อมีผึ้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผึ้ง
นี่ เป็นผึ้งแบบ
นะตอมแขนผมไม่ใช่แมงวันนะครับนี่ครับ
นะ คือแบบ กลางคืนไม่มาครับ
ครับมีแต่ตอนกลางวันเนอะ
กลางคืนไม่เคยมากวนผมเลย
เนี่ยนะครับมีผึ้งนะครับนี่ครับเห็นกล้องโฟกัสป่ะไม่รู้นะครับนี่ครับ
พอกลางวันนั้นรักกูจัง
ครับโอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมถามความรู้สึกของ
แต่ดีคือบรรยากาศวิวดีครับ
ครับอากาศเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นดีน้ำเย็น
เย็นนะครับ น้ำ
กลางคืนก็ ม
เงียบกิ๊บี
เสียง ธรรมชาติ
ครับ
เรามาปลดปล่อยกับธรรมชาติ
ครับ
นี่คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ถามความรู้สึกพี่พีนะครับ
ครับผม
พี่ครับในการมาแคมป์ครั้งนี้มีอะไรที่ชอบบ้างและไม่ชอบบ้างครับ
คือที่ชอบก็คือมันตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ ที่เราเคยไปเนี่ยก็คือมันก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์ วันนี้ ก็ดีครับมาอยู่ข้างในมันก็ตัดขาดมันก็ได้ทำให้เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองคิดไปอยากทำอะไรก็ทำการใช้ชีวิตในแคมป์ก็คือ อยากทำอะไรก็ทำอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ อยู่กันเยอะๆเนี่ยก็ต้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะครับ สำหรับมิตรภาพแล้วก็ทางเข้าเนี่ยอันนี้เดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวไปดูกันทางเข้าทางออกนะครับที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ไม่มีสิ่งที่ไม่ชอบหรอกครับชอบทุกอย่างแหละนะ
โอเคครับแล้วฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามาแคมปิ้งหรือเกี่ยวกับธรรมชาติหน่อยครับ
คือการเข้ามาแคมปิ้งเนี่ยก็คือต้องเคารพสถานที่นะครับเคารพสถานที่นี่หมายความว่า กฎระเบียบมันเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องยึดตามกฎระเบียบอย่าไปทำลายธรรมชาตินะครับมาอยู่กับธรรมชาตินะพึ่งพาอาศัยกัน
ครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ